ก็เจอกันผมก็ตามคุณธนาธรก็รู้สึกว่าถ้าจะเล่นการเมืองก็อยากจะลงพรรคนี้แหละ
เจอกันได้ไงนะคะ
ผมไปตามเขาที่ สำนักนักข่าวต่างประเทศแถวเพลินจิต
อืม
เขาขึ้นเวทีพร้อมไอติมกับพี่ท็อป กับใครอีกสักคนหนึ่ง
อนาคตใหม่ใช่ไหมคะตอนนั้น
ตอนนั้นอนาคตใหม่ เขาก็ยังไม่รู้จักผมผมก็นั่งฟังเฉยๆ
อ๋อเราไปตามฟัง
แต่ว่ายังมีรูปที่ถ่ายคุณธนาธรแล้วข้างหลังติดผมอยู่
อ๋อ
ใกล้เลือกตั้งแล้วก็เขาก็มีเพื่อนกับเพื่อนเนี่ยเขาโทรมาหาผมบอกว่าอยากเจอคุณธนาธรอยากเจอผม
หืมแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักกัน
ตอนนั้นไม่รู้จักกันให้เข้าไปที่ตึกไปเจอกัน เขาก็บอกว่าอยากชวนคุณเป็นปาร์ตี้ลิสต์
อืม
รับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับการเกษตร
อืม
คุณเชื่อในเรื่องการกระจายอำนาจไหมผมก็บอกผมอยากเห็น
อืม
ก็เหมือนอย่างที่เราเคยเห็นที่นิวซีแลนด์หรืออเมริกาหรือญี่ปุ่นหรืออังกฤษอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ อา
ว่าอยากเห็น ประเทศไทยมีมากกว่ากรุงเทพ
อืม
เชื่อครับ
อืม
คุณเชื่อในการสู้กับ monopoly ไหมตอนนั้นเขาใช้ภาษาอังกฤษก็คือทลายทุนผูกขาดนั่นเองบอกเชื่อครับผมคิดว่ามัน
อืม
หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นพลังงานเกษตรหรือ telecom อะไรพวกนี้เนี่ยยิ่งมี competition หรือมีการแข่งขันมากๆเนี่ยมันยิ่งดีอันนี้นี่คือสิ่งที่ Harvard พูดโดยตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณเชื่อไหมว่า ทหารเนี่ย ควรที่จะ คอยปกป้อง ประเทศไทยจากศัตรูภายนอกแต่ไม่ควรยุ่งกับการเมืองไทย
อืม
หรือไม่ควรยุ่งกับเรื่องกิจการภายในของไทยควรที่จะเป็นรัฐบาล
อืม
พลเรือน
อืม
ผมบอกแน่นอนพี่ผมก็เห็นอยู่แล้วก็ตามดูอยู่ว่าไทยรัฐประหารบ่อยแค่ไหนถึงตรงนี้ที่เล่ามาให้หมดนี่ก็คือเพื่อที่จะตอบ
อืม อืม
ว่าคุณอยากจะเข้ามาการเมืองมาทำไมก็คือการ
ใช่ไหม อืม
กระจายอำนาจก็คือการทลายทุนผูกขาดก็คือการทำให้ รัฐบาลประชาธิปไตยที่มาจากพลเรือนแล้วก็
อืม
ดูแลพี่น้องทหารให้มีสิทธิมนุษยชนให้สามารถที่จะปกป้องประเทศไทยจากภัยศัตรูภายนอกแต่ว่าไม่ได้มีส่วนยุ่งเกี่ยวกับการเมืองภายในประเทศทำให้โอกาสในการทำรัฐประหารมัน
อืม อืม
หยุดวงจรนะสักทีนึงจนถึงทุกวันนี้เราก็ยัง simple มากอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าเป็นดีเบตกับไทยรัฐก็จะทุกคนก็จะถามบอกสุดโต่งไปนะสุดโต่งไปนะอะไรเงี้ยผมถามกลับเลยนะ
<laughs> เออ
ว่าการที่แบบวิธีบริหารประเทศที่ใช้กรุงเทพเป็นส่วนกลางมาเนี่ย135 ปีตั้งแต่สมัยล่าอาณานิคมมาจนถึงยุคโควิดเนี่ยตกลงใครสุดโต่งอ่ะ
ไม่มีพรรคอื่นเป็น choice บ้างเลยเหรอคะตอนที่แบบพรรคอะไร
มี อ๋อบอกไม่ได้ <laughs> ก็มีหลาย
จริงเหรอ อยู่ในใจ
มีโอกาสที่ได้พูดคุย หลายคนซึ่งรู้จักมาจากตั้งแต่สมัยภาคธุรกิจบ้างเป็นเพื่อนของเพื่อนบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะจากวันนั้นจนวันนี้ คุณขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเลยของก้าวไกล
มันยากลำบากมากครับใน 3-4 ปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ความคาดหวังเนาะจากที่เป็นเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก designated survivor นะใครไปดูใน
อา
Netflix Google ก็ไปดูจะเห็น ก็คือเหมือนกับว่าเป็นผู้รอดตายที่ถูกวางตัวเอาไว้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ไว้แล้ว
ก็จะคล้ายๆอย่างนั้นนะเพราะว่า
ตอนเขาบอกให้เราเป็นหัวหน้าพรรคอะรู้สึกยังไงคะ คุยกันไหมคะ
มีหลายความรู้สึก เนอะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าการเป็นหัวหน้าพรรคของพรรคเรามันไม่ได้หมายความว่าอดีตหัวหน้าพรรคมาบอกว่าคนนี้จะเป็นหัวหน้าพรรคได้มันมีการประชุม
อืม อืม
มันมีการทำเครือข่ายแล้วมันก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายตามพรบพรรคการเมืองกกต.
อืม
อยู่แล้วแต่ความรู้สึกตอนนั้นมันหลายเรื่องครับถ้าจะเล่าให้ฟังก็คืออันที่หนึ่งก็คือว่าต้องแบกรับภารกิจมาต่อคุณธนาธรนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
อันที่สองเลยก็คือเป็นช่วงที่โควิดกำลังจะเข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็จะ มีเรื่องที่ประเทศไทยไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
มาหนักพอสมควรใช่ไหม ต้องเข้าไปถึงปุ๊บก็อภิปรายพรกเงิน กู้ฉุกเฉินโควิด
มีกู้
1.5 แสนล้านทันทีเลยอะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็ มีงูเห่าใช่ไหมครับมีคนย้ายพรรคนี่คือบทพิสูจน์อีกบทพิสูจน์หนึ่งที่เราตอนขึ้นไม่ลงตอนลงไม่ท้อแล้วก็จะค่อยๆพิสูจน์ตัวเองใช่ไหม
ค่ะ อืม
แต่ว่าแน่นอนว่าสื่อมวลชนก็ดีนะครับรายการที่จัดตอนเช้าๆตามช่องต่างๆก็จะถามบอกว่าพิธาจะไหวเหรอ แล้วไม่เหมือนธนาธรเลยบุคลิกก็คนละแบบแต่ผมก็คิดในใจของผมอย่างนี้
อืม อืม อืม
จะเรียกว่าดื้อเปล่าก็ไม่รู้นะครับนี่
<chuckles>
<laughs> ก็อย่าเอาไม้บรรทัดมาวัดคนอื่น
อืม
ผมก็จะไม่ยอมให้เอา ในขณะเดียวกันผมก็จะไม่ไปเอาไม้บรรทัดคนอื่นมาวัดตัวเอง
อืม
และในขณะเดียวกัน ผมก็จะไม่เอาไม้บรรทัดของผมตัวเองเนี่ยไปวัดคนต่อไปเช่นเดียวกันเขาไม่ควรที่จะเหมือนผม
อืม
และผมก็ไม่ควรที่จะเหมือนใครก็แล้วแต่ก็ควรที่จะเป็นตัวของตัวเองที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าการเมืองเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ทุกข์ที่สุดเลย
เหรอคะ
<laughs> คุณจะแบบถ้าเกิดสมมตินะ ถึงเวลาเดี๋ยวต้องมารับโทรศัพท์นายทุนว่าต้องไปทำนี้เดี๋ยวนายสั่งมาทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อ่า
ผมถึงได้รู้สึกว่าการเป็นก้าวไกลเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะแบบ มีคนมาสนับสนุนหลายสิบ 20 ล้านเราไม่อยากเห็นโต๊ะจีนเราก็เคยจัดอะไรแบบนี้แต่ว่า
อืม
ไม่เคยมีใครที่ให้เรามากมายมหาศาลเป็นถุงเป็นถังจนกระทั่งรู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองเราก็ต้องการที่จะเป็นตัวของตัวเองในการทำงานแล้วก็ในการออกนโยบายอะไร
อืม
ต่างๆเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของพรรคก้าวไกลมาโดยตลอด
ตอนอนาคตใหม่ยุบพรรคมันเหมือนต้องเริ่มใหม่ไหมคะ ตอนนั้นเรารู้สึกมันต้องเริ่มใหม่ไหมแบบเฮ้ยมันกำลังมาดีแล้วมันก็เป็นแบบอ้าว
สำหรับผมคนเดียวหรือสำหรับพรรค
ยุบ สำหรับคุณทิม
ก็รับบทใหม่แน่นอนจากกระดุม5เม็ด
อืม อืม
จากเป็นสสที่รับผิดชอบ เรื่องเล็กๆคราวนี้ก็ต้องรู้ทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขการเมืองนิรโทษกรรมมาแก้รัฐธรรมนูญ 256 272 การต่างประเทศเพราะฉะนั้นคราวนี้ก็ต้องรู้ทั้งหมดมันก็เริ่มสนุกนะผมกลับ
อืม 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 อืมอืม เริ่มสนุก
เริ่มสนุกมากขึ้น
อ่ะ
คือการทำงานของพรรคก้าวไกลก็คือหัวหน้าเนี่ยรู้ 20% ที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
อีก 80% เนี่ยจะมีคนที่คอยเฉพาะทางที่คอยช่วยมีคุณเท้งเรื่องดิจิทัลมีคุณโรมช่วยเรื่องนี้มีคุณวิโรจน์เรื่องนี้มีคุณไอติมช่วยเรื่องการศึกษา
เฉพาะทางตรงนั้น อืม อืม อืม
คราวนี้พอมันเริ่มทำงานเป็นทีมมากขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นมันก็ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์
ค่ะ อ่า โอเค
ถ้าอย่างนั้น
บอสแรกสนุกเปลี่ยนบทบาทใหม่รับผิดชอบเยอะขึ้นได้รู้เยอะขึ้นบอสที่สอง เราเลือกตั้งชนะมาแล้ว
อ๋อครับ
แต่มันไปไม่ถึง
อ๋อครับ
ตำแหน่งนายกอ่ะอาจจะไม่ได้คาดหวังตำแหน่งนายกแต่ว่าในฐานะแคนดิเดตมันอยู่แค่ ปลายนิ้วสัมผัสแล้วเนี่ย
อืม
แต่มันไปไม่ถึง มิ้นมองว่านี่คือบอสที่สองของก้าวไกลหรือของคุณทิมก็ได้ รู้สึกยังไง
จริงๆอยากจะบอกว่ามันใกล้กว่าที่คุณคิดอีกนั่นหรือเปล่า
จริงเหรอ
<laughs> แต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันไม่สามารถเอา ธงที่ประชาชนเพิ่งมอบมาให้แล้วหันไปตบหน้าเขาได้
อืม
มันทำไม่ได้
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันก็ ทำเต็มที่ได้อย่างที่ถึงที่สุดนะได้พิสูจน์ตัวของตัวผมเอง ว่าผมก็สามารถที่จะเป็น ผู้นำ ในแบบของพวกผมได้อย่างในตัวของผมได้
อืม
สามารถนำทีมได้สามารถมีเพื่อนที่เคยรู้สึกสิ้นหวังแล้วก็พิสูจน์ว่าเฮ้ย มันไปต่อได้แล้วก็ทำให้เราเห็นว่า พรรคมันไม่ใช่เป็นเรื่องของบุคคลแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความฝันเป็นเรื่องของการเดินทาง
อืม
ซึ่งถ้าบ้านหลังนี้ไฟไหม้ไปเราก็ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งใครจะมาเผาบ้านเราครั้งที่สองเราก็ยังย้ายไปต่อได้แล้วก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องยึดติดกับซูเปอร์แมนคนใดคนหนึ่งผมก็ยังเชื่อว่ามันก็ยังจะสามารถที่จะไปต่อได้เรื่อยๆเพราะว่าคุณสามารถทำลายเผาอะไรที่มันจับต้องได้แต่อะไรที่มันเป็นจิตวิญญาณมันเผากันไม่ได้
อืม อืม อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าถึงเวลาอย่างที่บอกผมพร้อมที่จะเดินจากไปอย่างผู้ชนะแต่ไม่พร้อมที่จะทำสัญญากับซาตาน
อืม
เพราะฉะนั้นก็คืออย่างน้อยก็คือคุณอาจจะมาเอา พวกผมออกจากการเมืองได้แต่คุณไม่สามารถเอาชัยชนะของพวกผมไปได้
อืม
100 ปีจากนี้ ถ้ามีใครเข้าไปในห้องสมุดสภาอีก100 ปีตรงนี้แล้วย้อนหลังดูมันก็จะบันทึกไว้ว่าผมคือผู้ชนะการเลือกตั้ง
อืม
มันก็จะเห็นได้ว่าผมได้ทำเต็มที่แล้วแต่แน่นอนนะว่าพูดให้ชัดๆเลยว่าผมก็ไม่ได้แบบยิงพยองกับชัยชนะอะไรของผมแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันได้พิสูจน์ตัวเองเนาะแล้วก็ได้จากคนที่ทุกคน
อืม
ไม่มีใครเคยคาดคิด
มาที่เลเวลที่4เลเวลปัจจุบัน
อ๋อครับ
ถ้าสมมติวันนี้ไม่ใช่นักการเมืองคิดว่าทีมพิธาจะเป็นอะไรคะ
จะทำอะไรก็ทำการเมืองครับ
ทำสมมติถูกตัดสิทธิ์ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองคุณจะทำอะไร
ตัดสิทธิ์การเมืองเนี่ยมันหมายถึงว่าลงสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้แต่มันเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มันไม่ได้ตัดสิทธิ์ความเป็นพลเมืองของผม อย่างที่เคยเกิดขึ้นกับเพื่อนๆของผมที่เคยโดนมาก่อนเมื่อ4 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็ยังรู้สึกว่าอยากจะทำการเมืองต่อแต่ว่า
อืม
ก็คิดว่า ถ้าประเทศไทย ไม่ต้องการผมเนาะแล้วก็ไม่เห็นว่าผมเป็นทรัพยากรของประเทศเนี่ยผมก็คิดว่า ในทั่วโลกก็เป็นพื้นที่ที่ผมอยากจะไปทำตัวให้มันมีประโยชน์ในที่อื่นที่อาจจะไม่ใช่ประเทศไทยได้ไม่ทิ้งเมืองไทยแน่นอนนะ
ค่ะ
ไม่ทิ้งเมืองไทยแน่นอนแล้วก็คงจะ ใช้สิทธิพลเมืองที่มีอยู่ในการพยายามผลักให้ ประเทศไทยเป็น ประชาธิปไตยเต็มใบให้ได้
ทิมพิธาในวันนี้หลังจากที่เราเห็นเส้นทางที่ผ่านมาเนาะ